อ่าสวัสดีครับเป็นไงล่ะเฮ้ย แบบพูดแบบนี้คือหายไปนานมากเลยนะสวัสดีครับผมระบุ AZ เจ็ดห้า ซึ่งนานมากที่ผมไม่ได้อัดคลิปไปแล้วก็พูดไป มา ครั้งนี้ก็จะ พูดไปแล้วก็อัดคลิปไปเลยแต่ว่าที่พูดอย่างนี้เพราะว่า อ่ะผมจะบอกทุกคนว่าผมกลับมาเล่น Free Fire แล้ว แต่ก็ว่าเดี๋ยวสักพักนึงอ่ะเออนั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมน่าจะไม่เล่นละ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าตอนเนี้ย ดูดิคือผมเล่นแป๊บเดียวตอนเนี้ยอีกแค่สองตาเนี่ยผมก็คือแตงแล้วเนี่ย มันไม่ยากนะเอาจริงอ่ะแต่ว่า เอ๊ยยังไงดีเขาเรียกว่ายังไงดีก็คือเหมือนฝีมือผมอ่ะมันยังมันยังอยู่ที่เดิมมั้งไม่รู้เหมือนกันฮะ แต่แต่ไอคนที่ไม่เคยดูผมนี่เขาคงน่าจะแบบเออยังงงๆนะกูพูดอะไรของกูเนี่ยเออนั่นแหละครับก็นะ นี่แหละนะก็คือเอาง่ายผมจะพูดว่าผมกลับมาเล่น Free Fire แล้วนะ แต่ว่าก็คงอาจจะไม่ได้เล่นหรือเปล่าไม่รู้หมายถึงว่าอนาคตอะผมอาจจะไม่เล่นนะ แต่ตอนนี้ผมก็ไม่รู้คือมันคิดถึงเออคิดถึงเกมผมก็เลยโหลดมานะครับ และนี่คือรหัสเก่าแทบเป็นรหัสที่ดับในคลิปเลย ผมโดนระงับนะครับนั่นแหละกูเลยเลิกเล่น แต่ทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมโดนระงับทำไมอ่ะไอ้ชื่อชื่อผมมันมันแบบสุภาพมากเลยนะ ไม่คงคงคงไม่น่าโดนโดนรายงานแบบนี้หรอกมั้ง ใช่ไหม <laughs> ก็ผมกลับมาแล้วนะ แต่คง เล่นแป๊บเดียวมั้งไม่รู้เหมือนกันต้องแล้วแล้วแต่อารมณ์อ่ะเออแล้วแต่อารมณ์ว่ากูจะลบหรือเปล่าไม่รู้คือเอาง่ายๆคือผมจะเล่นไปเรื่อยๆเว้ย ถ้าตอนไหนที่ผมเบื่อผมก็จะอาจจะลบนะ แต่ตอนนี้อาจจะเบื่อยากหน่อยแหละเพราะว่าผมเอ่อไม่ได้เล่น Free Fire มานานมากเลยเราดูฝีมือดิ แปะ แปะ ไม่โดนเลยนะหัวเออโดนอยู่นี่ เออแล้วไอ้ไอ้ที่ผมผมขึ้นแรงได้ขนาดเนี้ยคือผมไม่ได้ยิงหัวนะผมยิงตัวเลย เออก็นะคนที่เพิ่งกลับมาเล่นใหม่อ่ะไม่ใช่ว่ากลับมาเล่นใหม่แล้วมึงลากหัวเงี้ย มึงแปลกเพื่อนไหมเนี่ย มึงลากดีไม่ดีลากหัวเป็นด้วยมั้งลากหัวไม่ดีมันไม่โดนอ่ะไอ้เหี้ยไม่ใช่ไม่เป็นหรอกกูลากหัวเป็นเว้ยแต่ลากหัวไม่โดนเข้าใจว่าไอ้เนี่ยมันไม่โดนเนี่ย โอ้โหบอกเลยนะครับถ้าผมไปเล่นแล้วลากหัวเงี้ยว่า แรงผมคงไม่เยอะขนาดเนี้ยปืนที่ผมถนัดก็คืออันนี้นะเออเอ้ยเอาว่ะเฮ้ยว่าลากหัวเก่งเหมือนนี่ว่ะ เอ้ย เออถึงว่า ผมฝึกเล่นไปด้วยแล้วกัน จะจะจะเอาไม่โดนเลย เฮ้ย ไอ้โดนว่ะ ผมมัวมาก เอาอยู่ดีตายอีกละ คือแบบเออเห็นปะไอตอนตอนจังหวะที่ผมลากหัวมันไม่ค่อยโดนนะมันโดนก็จริงแต่แบบ เอ้ยก็โดนว่ะเฮ้ย กูได้อยู่นะ เพราะว่า เนี่ยเห็นไหม <laughs> เพราะว่าผมลากหัวมัน ผมน่าจะลากแรงไปหน่อยนะ ไอ้ได้ว่าไอ้เอาว่าหนึ่งแล้ว เอออันนี้ตัวเลือดแม่งน้อย เฮ้ยโดนอยู่โดนอยู่ไม่เท่าไหร่ ดูตัวนี้ดิเฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่ตาย เออหัวหน่อยเห็นไหมโดนอยู่ ไอ้เหี้ยนี่แม่งเฮ้ย แบบเก่งว่ะไอ้เหี้ยซิกแซกไอ้สัตว์ มึงแกล้งผู้เล่นใหม่ไม่ได้นะเว้ย <laughs> เล่นใหม่ที่ไหนวะแม่งเจ็ดแรงแดงสองตาเอ้ยเชี่ย โห โห เออเออเอาง่ายละ เดี๋ยวทุกคนเบื่อ ถ้าผมเล่นนานไปผมรู้เลย เพราะนั้นตอนนี้เนี่ย ผมก็ ก็คือเริ่มเก่งละแต่ไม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 ่เหมือนเมื่อก่อนไม่เหมือนตอนตอนที่ผมเล่นอยู่ เล่นแล้วอัดคลิปอะเออตอนนู้นอะตอนนู้นคือเก่งกว่าเว้ย ตอนนี้ก็คือก็กลับมาเล่นแล้วนะมันก็คงไม่ใช่ว่าเก่งเหมือนตอนเมื่อก่อนเลย ก็ต้องฝึกกันนะครับเนี่ย แต่ไม่รู้นะผมจะเบื่อก่อนหรือเปล่าก่อนที่จะฝึกอะไรอย่างนี้แต่ว่า ผมก็จะเล่นไปเรื่อยๆนั่นแหละครับ ผมคงเบื่อยากอย่างที่ผมบอกนะครับเพราะว่า นั่นแหละคือแบบมันไม่ได้เล่นนานไง แล้วมันเป็นเกมที่แบบ ผมรักด้วยนะเอาจริงอ่ะเออผมยอมรับนะว่าเกมเนี้ยมันเป็นเกมที่ผมรักมากแต่ว่า อะไรนะคือรหัสมันโดนไงเออมันโดนโดนแฮ็กไปอะไรเงี้ย มันทำให้ผมแบบ เบื่อเกมเพราะว่าไม่มีรหัสเล่นเข้าใจผมใช่ไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้นะ ผมก็ไม่ซีเรียสเหมือนตอนเมื่อก่อนแหละตอนเมื่อก่อนคือผมจะซีเรียสใช่ไหมล่ะครับก็คือซีเรียสมากว่าไอ้เหี้ยกูไม่มีรหัสเล่นนะกูจะเล่นยังไง เป็นรหัสไอ้เหี้ยกูไม่มี skin อะไรอย่างงี้แต่ตอนนี้ผมคิดได้ละคือแบบเออรหัสไหนรหัสไหนไหนมันก็เล่นได้หมดเลย คือแบบไม่มี skin ใช่ไหมมันก็ลากหัวมันก็เหมือนกันอะ damage มันก็เท่าๆกันเลย เออถึงถึงถ้ามันบวก damage อะไอ้ skin บางอันมันบวก damage อะแต่ผมว่ามัน ก็ไม่เท่าไหร่อะมันก็แค่บวกสองบวกสามเองจากจากเอิม damage เท่าไหร่จาก damage เอิมเดี๋ยวผมสมมุตินะ อ่าคือยี่สิบสามใช่ไหมแต่ถ้ามี skin เนี่ยบางทีอาจจะยิงได้เป็นประมาณ ยี่สิบห้ามานี้ยี่สิบห้ายี่สิบห้ายี่สิบหกอะเออมานี้แหละ แต่ว่าแต่ว่าล่ะครับผมว่ามันก็ ไม่ค่อยบวกอะไรมากนะ ว่ามันก็เล่นได้อยู่เลยแค่ลากหัวเป็นอะเห็นปะลากหัวเป็นเนาะสองนัดมันก็ตายเหมือนกันเนี่ย โอเคเพราะฉะนั้นนะครับ ผมก็จะบอกเลยว่าผมนั้นกลับมาเล่น Free Fire แล้วนะครับแต่ว่า ไม่รู้นะเพราะ เออก็คงเบื่อยากอย่างที่ผมบอกเลยครับก็คงเล่นนานๆอยู่อะ งั้นเดี๋ยวไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปหน้าถ้าเป็น Free Fire เออมันจะมีมันจะมีคนดูของผมที่เป็น คนเล่น Free Fire อยู่หรือเปล่าเด็ก Free Fire ที่ดูผมน่าอาจจะมีอยู่มั้งนะเพราะผมเคยเห็นอยู่โปรไฟล์แบบเป็นเป็นเป็นตัวละคร Free Fire เลย เพราะนั้นผมก็ขอคาดหวังว่าคนดูผมมันอาจจะเท่าเดิมหรือเปล่า ได้จะไม่หรอกมั้งเพราะว่าผมลงคลิปนี่แบบตอนนี้คือช้ามากๆช้ามากๆเลยผมก็ขอโทษด้วยเพราะว่าผมไม่มีอารมณ์อัดคลิป หรือไม่ก็พูดตรงๆคือ เกียจขี้เกียจโอเคขอโทษครับที่ผมขี้เกียจแต่แบบ มันไม่มีคอนเทนต์อะไรจริงๆผมขอโทษด้วยนะครับ เพราะนั้นตอนนี้ก็ อาจจะเป็นคอนเทนต์ Free Fire อาจจะเยอะไหมก็ผมก็ไม่รู้ครับก็ตามอารมณ์ของผมอะว่าผมอยากจะลงเกมไหน แต่เกมไหนมันสนุก โอเคนะครับผมก็ นั่นแหละ อืมก็คือผมกลับมาเล่นแหละ แล้วก็ดูดิว่าคลิปหน้าผมจะแบบมันจะมีอารมณ์อัดคลิปหรือเปล่าโอเคก็คงน่าจะมีเท่านี้แหละครับ เนี่ยดูเนี่ยชื่อผมมันไม่ปกติตรงไหนมันปกติเองเว้ยเนี่ยชื่อใครๆเขาก็ตั้งกัน มัน คำหยาบตรงไหนมันไม่เห็นคำหยาบเลยดูดิใช่ปะ ไอ้แบบ แจกกล้วยวะมันมันแค่กล้วยมึงคิดไปไกลเกินไปนะเพื่อนเข้าใจว่าแล้วแม่งระงับกูเลยอ่ะ <laughs>